It's not a game, it's a rage thing.
Hello, I'm N2U. Welcome back to the channel. เอาละฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ในโปรเจกต์ เฮ้ย จริงดิ โอเคครับผม มา ห่างหายกันไปนาน แหม่คำนี้ต้องมากับโปรเจกต์นี้จริงๆ กับเฮ้ยจริงดินะครับผม แล้ววันนี้เราจะมาทำเฮ้ยจริงดิที่ไม่ได้มาแนะนำเสนอข้อมูลอะไรทั้งนั้นนะครับผม ซึ่งเรามีสาระกันมาเยอะละ วันนี้มาไขข้อข้องใจกันบ้างฮะ แต่ไม่เกี่ยวกับข้องใจ gaming นะ แต่ที่ผมข้องใจกับอย่างอื่นมากกว่านะครับผม เราจะข้องใจอะไรนั้น เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังต่อไปนี้เลยละกัน เฮ้ยจริงดิในวันนี้เราไม่ได้มาพร้อมกับข้อมูลหรือสาระอะไรที่จะมาให้ท่านผู้ชมนะ แต่วันนี้เป็นเฮ้ยจริงดิฉบับข้องใจของผมเองนะครับผมซึ่ง ไม่รู้ดิว่าถ้าทุกคนได้ดูเหมือนผมจะได้ข้องใจหรือเปล่านะครับผมซึ่งเวลาที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่ผมไม่ได้ทำ YouTube หรือทิ้งร้างไปนานนะผมก็เอาเวลาทั้งไปดูแบบการ์ตูนไปดูหนังอะไรที่พลาดไปนะแล้วก็เรียนแล้วก็รอดอด้วยอะไรเยอะแยะไปหมดมันทำให้ไม่ค่อยมีเวลานะครับผมแต่พอเนี้ยมีเวลาฮะผมก็เลยแบบเฮ้ยอยากย้อนวัยเด็กซะหน่อยก็เลยแบบไปหาการ์ตูนเรื่องนึงฮะตาตึงใจไม่ว่าจะตอนเด็กถึงปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังดูแล้วยังสนุกกับมันอยู่เรื่อยๆนะผมนั่นก็คือการ์ตูนชินจังจอมแก่นนะครับผมโอ้โหเอาจริงเก่าจริงแต่ตอนนี้มันมีตอนใหม่ด้วยนะ มีตอนใหม่ที่ ทำเป็นตอนใหม่ขึ้นมาเลยในช่องป๊อปนะเป็นช่องสำหรับเด็กเราไปหาดูได้สำหรับย้อนวัยเด็กของแต่ละคนกันเองนะแต่การดูชินจังจอมแก่นของผมเนี่ยมันทำให้ผมเกิดข้อสงสัยฮะมันเป็นสิ่งที่ผมดูแล้วหรือผมไม่เคยดูไม่รู้คือแบบในวัยเด็กผมจำได้ว่าผมไม่มีประสบการณ์อย่างนี้ในการดูชินจังจอมแก่นเลย ซึ่งที่ผมจะมาเฮ้ยจริงดิหรือมาตกใจกับสถานการณ์นี้ก็คืออันนี้ผมดูมานานนะแต่เพิ่งได้ไปทำคลิปคืออยากจะบอกว่ามันมีตอนหนึ่งของชินจังจอมแก่นน่ะมันมีชื่อตอนว่า อะไรนะ ไอ้ตุ๊กตาหิมะในฤดูร้อนอะไรสักอย่างนี่แหละนะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพปกให้แล้วกันว่ามันเป็นตอนรวมของอะไรนะลองดู นี่นะครับผมมันอยู่ตอนสุดท้ายของคลิปเลยนะมันเป็นตอนสุดท้ายเลยซึ่งมันทำให้ผมแบบดูยอมรับว่าตอนนั้นดูตอนกลางคืนนะแล้วก็ผมเนี่ยกำลังดูนะดูตอนรวมนี้จบก็จะนอนละเงี้ยแต่สิ่งที่มันทำให้ผมแม่งแบบ ไม่เชิงสะอึกสะอื้นอะแต่มันประมาณว่าแบบตกใจนะคือแบบ เฮ้ยชินจังมันมีแนวนี้ด้วยเหรอวะเนี่ยอ่ะมันจะเป็นยังไงเราลองไปดูกันนะผม เนื้อหาในตอนนี้มีอยู่ประมาณว่ามันเป็นวันวันหนึ่งนะที่พายุเข้า ไซตามะแล้วก็พวกชินจังเนี่ยแม่ไม่อยู่บ้านนะผมเขาอยู่กับน้องแล้วก็ชินจังแล้วก็พ่อนะผมเขาก็พูดคุยอะไรปกติมีเถียงกันเล็กน้อยกวนตีนเนี่ยพูดง่ายๆกวนตีนกันเล็กน้อยนะผมแต่พอสามคนเนี่ยเข้านอนฉากนี้ได้ปรากฏขึ้นครับผม ตู้เย็นทำการเปิดเองครับผมซึ่งมันไม่เป็นอะไรเลยถ้ามันเปิดมันก็ต้องมีอะไรเกรียนๆออกมาใช่ไหมแต่มันไม่ใช่ครับผม ในห้องที่มืดครึ้มพร้อมกับพายุที่เข้าหนักนะผมขนาดพูดจะขนลุกเลยคือมันเป็นห้องที่มืดครึ้มพร้อมกับในตู้เย็นที่มีของเซลล์ของอาหารแช่แข็งลดราคาที่มิสเตอร์เอซื้อมารวบรวมไว้ในตู้เย็นมาทำการเปิดออกครับผมทั้งที่3คนนี้กำลังนอนอยู่เขาไม่รู้อะไรเลยว่ามีอะไรออกมาจากตู้เย็นนะฮะซึ่งในตู้เย็นนั้นก็คือหุ่นหิมะครับผมผมเห็นหน้าอย่างนี้ผมก็หลอนนะแต่ผมรู้สึกแบบว่ะเชี่ยรสชาติแปลกใหม่ดีทำไมมันมีอะไรงี้วะผมคิดว่าถ้าสมมติว่ามันมีแบบเนี้ยแต่มันปั่นอะโอเคมันเข้ากับชินจังนะแต่พอตอนต่อไปครับผมในช่วงเล่าย้อนอดีตนะในช่วงหิมะตกชินจังได้ปั้นตุ๊กตาหิมะตัวเล็กไว้ตัวหนึ่งไว้หน้าบ้านนะผมแต่สุดท้ายมันก็ใกล้หมดหน้าหิมะตุ๊กตานี้ก็ต้องหายไปใช่แต่ชินจังไม่ยอมให้หายไปฮะเขาคิดว่านะอยากให้เป็นเพื่อนตลอดไปเอาตุ๊กตาตัวเล็กนะฮะไปแช่ในช่องฟิตนะที่มีของเซลล์อาหารแช่แข็งอะเต็มไปหมดเลยฮะแต่เมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไปครับผมชินจังได้ลืมตุ๊กตาหิมะตัวนี้ไว้ในตู้เย็นจนทำให้มันเครียดแค้นนะผมเครียดแค้นตรงที่ว่ามันไม่ได้ไปแบบพูดไทยๆก็สู่สุคติเข้าใจปะมันไม่ได้ไปสู่สุคติเหมือนแบบเอามันไปกักขังนะฮะเอามันไปขังในแบบ ช่องแคบๆที่มันไม่โอเคนะแล้วมันหาว่ามันจะมาเล่นด้วยชินจังก็ไม่ได้โผล่ไปเลยนะจนมาถึงครั้งหนึ่งฮะเป็นในหน้าร้อนและพายุฤดูร้อนก็เข้าพอดี ตัวนี้ก็เลยได้ตื่นขึ้นครับผมได้เปิดตู้เย็นออกมาจ้องพ่อ น้องลูกนอนอยู่นะผมแล้วก็ไอตัวเนี่ยมันคิดว่ามันจะแก้แค้นนะ ซึ่งถ้าแก้แค้นทั่วไปอ่ะมันปกติมากแต่นี่มันแก้แค้นกะเอาถึงตายนะผมจะลองให้ดูฉากบางฉากนะว่ามันจะแก้แค้นยังไงอย่างเช่นฉากนี้ครับผม มันเนี่ยต้องการจะเอาน้ำแข็งในตัวของมันเนี่ยมาทำเป็นแหลมๆอ่ะเหมือนพวกเขาแบบโคนหินอ่ะแหลมๆเพื่อจะโยนไปปักหัวชินจังครับผมและให้ชินจังตายฉากนี้ผมอึ้งมากเอาจริง คือแบบมันอึ้งที่แบบว่าเฮ้ย ทำฉากนี้เลยเหรอไอ้ชินจังที่เคยดูมาตั้งแต่เล็กจนโตหรือปัจจุบันในอดีตเนี่ยไม่เคยเจอนะ คือแบบมันอาจจะจริงนะฮะในตอนใหม่เนี่ยมันมีอะไรแบบรู้สึกขนลุกขนลุกเข้ามาบ้างไม่ว่าจะเป็นตอนที่เกี่ยวกับ อะไรนะความลับของคาซึคาเบะไม่ว่าจะตอนบันไดของในโรงเรียนนะฮะเด็กหญิงชิงช้าหรือว่าแบบไอ้ป้าทำชูชิหมุนๆเลยนะคือมันปั่นไงเข้าใจปะมันปั่น มันรู้สึกแบบนะ คือผมคือเอาจริงๆผมเห็นตอนหิมะเนี่ยก่อนไงผมเห็นตอนหิมะก่อนผมเริ่มแบบเฮียแบบเปิด intro มาบอกว่ามันเป็นความลับหรือเป็นเรื่องลี้ลับในคาซึคาเบะอะไรเงี้ย ผมก็เลยโอ้โหเฮียแม่งเริ่มขนลุกละเฮ้ยชินจังมันมาแนวนี้จริงเหรอเงี้ยคือแต่ไอ้พวกนั้นมันปั่นนะผมแต่ไอ้นี่ไม่ปั่นเลยมันอาจจะมีปั่นตอนท้ายว่ามันเป็นยังไงอันนี้ผมอยากลองให้ทุกท่านไปดูกันเองนะผมดูฟรีครับผมแต่ปัญหาคือแบบ เฮ้ยทำออกมางี้เลยเหรอเงี้ยมันตื่นเต้นนะแต่พอมันก็แบบขนลุกนิดๆอ่ะคือแบบโหชินจังในวัยเด็กที่ดูมาไม่เคยมีแบบนี้เลยนี่เงี้ย คือแบบ เครียดแค้นแบบโอ้โหแบบขนาดตอนจบของตอนไม่ยังทำให้หลอนได้อะมันเป็นการ์ตูนที่มันควรฮาดิเฮ้ยอย่างเงี้ยผมคิดว่าแบบโอ้โหมันคือการแนะนำชินจังตอนนี้ไปในตัวนะอยากให้ทุกคนรู้ว่าฝีมือคนทำชินจังตอนใหม่นี้มันแบบโอ้โห ออกมา dark dark เหมือนกันนะ dark dark แล้วผมคิดว่ามันทำถ้าสมมติว่าจะทำชินจัง The Movie ตอนต่อไปจะทำให้มัน dark dark หลอนๆผมว่ามันทำได้นะ ผมรู้สึกดูตอนนี้แล้วผมอึ้งมากอะอึ้งจนแบบโอ้โหภาพยังติดตาอยู่เลย คือแบบเฮ้ยทำได้หลอนดีว่ะสุดยอดว่ะเงี้ยมันไม่ได้ข้อเสียเลยแต่ผมรู้สึกมันดีอะรู้สึกดีอะรู้สึกดีแบบโอ้โหชินจังแม่งแหวกแนวอะเงี้ยแต่ตอนอื่นๆผมคิดว่าสู้ตอนนี้ไม่ได้นะเพราะตอนนี้มันแทบจะไม่มีอะไรปั่นๆเลยฮะมีแต่แบบว่าการแก้แค้นอะแต่สุดท้ายแม่งก็ นั่นแหละฮะเราไปดูกันเองแล้วกันเดี๋ยวจะสปอย ผลสรุปก็คือเฮ้ยจริงดิในตอนนี้ที่ผมทำออกมาก็คือมาแนะนำชินจัง แบบ สิ่งที่ผมข้องใจอยู่และผมอยากให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ลองไปดูคลิปนั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปนะหรือว่าการ์ตูนตอนนั้นให้ไว้ด้านล่าง description นะเราไปดูแล้วคอมเมนต์บอกกันได้ผมคือผมก็อยากเห็น feedback ตอนนี้กลับมาแหละแต่ปัญหาคือแบบ ช่องการ์ตูนของเด็กอ่ะเขาปิดคอมเมนต์ไว้นะไม่ให้มีการคอมเมนต์อะไรผมก็เลยแบบ ก็ไม่ได้ดู feedback นะแต่ผมก็อยากเห็นทุกคน ลองมา feedback ในช่องผมเองก็ได้ครับผมผมอยากรู้ว่าทุกคนคิดยังไงเหมือนผมเหมือนกันสำหรับใครที่แบบเป็นติ่งหรือว่าไม่เชิงติ่งก็ได้คือแบบติดตาม <laughs> ไม่ใช่ติดตามชินจังมาตั้งแต่เด็กเนี้ยแล้วก็มาดูอะไรเงี้ยผมว่าเออว่ะอยากเห็นคนพวกนั้นเหมือนผมอ่ะเขาจะรู้สึกยังไงเหมือนกันนะผม สำหรับเฮ้ยจริงดิวันนี้ก็เป็นการมาพูดประสบการณ์ที่แบบไม่เคยคิดหรือไม่เคย นึกว่ามันจะเจอแล้วก็จะมีนะกับสำหรับการ์ตูนชินจังมันก็นะก็คือเชื่อว่าชินจังนี่มันก็ต้องมีอะไรเกรียนๆฮาๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ซึ้งๆโอเคแต่พอมาหลอนๆนี่มันรู้สึกแบบ ใหม่อ่ะโอเคนะผมก็แค่มาเฮ้ยจริงดิเพราะสิ่งที่ผมตกใจอยากจะเอามาแชร์ให้ทุกท่านดูนะส่วนทุกท่านคนใดสนใจอยากลองไปรับชมเข้าด้านล่าง description หรือว่าเขียนไปเลยครับผมชินจังรวมตอนยาวตอนที่3นะครับผมลองไปดูเลยตอนท้ายตอนท้ายสุดเลยนะครับผมแล้วทุกท่านก็จะ รู้ว่าสิ่งที่ผมพูดมันเป็นยังไงส่วนมันก็อยู่ที่ประสบการณ์ของการดูของแต่ละคนนะบางคนอาจจะคิดว่าเฉยๆไงแต่สำหรับผมคิดว่าโอ้มัน work มันไม่เชิง work อ่ะมันเจ๋งดีว่ะมันไม่เคยเห็นอะไรแบบเนี้ยของชินจังนะก็รอ feedback อยู่นะฮะหรือว่าใครจะไปลองดูก็ได้นะผมสำหรับคลิปวิดีโอตัวนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอตัวหน้าครับสำหรับวันนี้ see you goodbye ครับผม let's go ไปดูกันเลย <laughs>